ราชศักดิ์แต่สัปดาห์หน้าก็น่าดูน่าชมกับเพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญกับสุรชัยสอสมหมายนี่น่าติดตามครับเสาร์หน้าคู่เอกของท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชร ยกที่สองครับ เกมของเจ้าเสือใหญ่นี่ดูเหมือนว่าเครื่องยังไม่ร้อนครับ ราชศักดิ์สูงยาวเข่าตี มวยสูงมวยยาวนี่มันต้องตีเข่าครับ แต่ว่าเจ้าเสือใหญ่นี่ประเภทครบเครื่องเรื่อง
รู้จักเผื่อเหลือเผื่อขาดอาจจะยุ่งได้ครับปลายๆครับเอายัดซ้ายมาครับทางด้านของราชศักดิ์ครับ สรีระรูปร่างได้เปรียบครับพยายามจะยัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับจิกหน้าขาครับเจ้าเสือใหญ่
ความสูงความยาวครับของราชศักดิ์ ร้อยเจ็ดสิบห้า มาแล้วครับวางขวาก็เตะขวาคืนครับต่อยหมัดบวกโอ้โห
หมัดขวาครับ เล่นหยุดกึกไปเหมือนกันนะครับทางด้านของราชศักดิ์ครับ โอ้โหมั่นใจในความหนักแล้วกันครับเอาฮุกขวาครับแย่ไปอีกแล้วครับเจอแข้งขวาของราชศักดิ์ เจ้าเสือใหญ่หาวิธีจ่อครับเตะขาแข้งขวาคืนครับหมัดขวาพยายามจะปักศอกขวาคืนมาเหมือนกันครับจังหวะบวก
โอ้ยกสองจะถึงอาวุธแล้วครับท่านผู้ชมครับมวยใหญ่ที่ ออกอาวุธกันเจาะยางเบิ้ลสองดอกเลยครับเติมด้วยหมัดอีกดอกหนึ่งแถมหมัดอือเนี่ยฮะ จังหวะเตะขวาเข้าชายโครงซ้ายของราชศักดิ์
อืม
มาคืนโอ้ยเข้าลอยแล้วลูกนี้กรรมการนับเลยครับคุณป๋อง นับไปแล้วครับ
อ่า
เจ็ด แปดเอาแล้วครับถึงแปดนี่ฮะเห็นเลยครับจังหวะนาทีทองครับโอ้เข้ากระโดงคางแล้วคุณป๋องเมื่อกี้ฮะ
โอ้ยโดนแข้งขวาเข้าปลายคางทีหนึ่งครับแต่ว่าราชศักดิ์ก็ดูไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ
แต่ถือว่าโชคร้ายฮะกรรมการนับครับก็พยายามลุกเร็วแล้วฮะ
ครับ
กรรมการก็นับแล้วครับเห็นว่าโดนจ่าโดนจังเหลือเกินนะแต่ราชศักดิ์เขาลุกไวฮะเมื่อกี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวตีต่อครับทางด้านของแล้วก็ลูกนี้ปัดขาครับล้มลงไปครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ
กรรมการเมื่อกรรมการนับก็เป็นดุลพินิจของกรรมการว่าโดนจริงครับ
ครับ ครับโดนจริงครับแล้วก็คือก้นถึงพื้นนวมถึงพื้นก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วครับเอาละครับยกที่สามครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่จะติดเกมถอยกิบเกียร์อาไม่ได้แล้วนะครับทางด้านของราชศักดิ์ครับ
โดนจะจ่าด้วยครับ ครับเรียกคะแนนคืนครับยกสองนี่สิบต่อแปดแน่นอนครับโดนนับนี่ เสียคะแนนสองแต้มแน่นอนครับราชศักดิ์สิบต่อแปดแต่ว่าหนทางยังอีกยาวไกลครับ เพราะนี่ยกสาม ยังไล่ได้ครับเด้งมาความสูงความยาวครับ อ่าสองยกไปครับเหมือนที่บอกครับ ยังอีกยาวไกลครับโดนนับยกสองนี่พลิกสถานการณ์ได้ครับ นี่ฮะ คิดบวกทุกจังหวะแล้วครับราชศักดิ์ ล็อกตีเอามาจังหวะตีก็เจอเหลี่ยมบิดแล้วครับ มวยไทยนี่ความสวยงามก็อยู่ที่หลักเหลี่ยมนี่แหละครับ เป็นศิลปะเลยครับเป็นความสวยงามอะนี่คือศิลป์ครับถึงบอกว่ามีทั้งศาสตร์และศิลป์เนี่ย
ไป
ซ้าย หัว
ออกซ้ายหน้าครับแล้วก็ตัดล่างครับแข้งขวาของราชศักดิ์ ในครับใน คือเด้งไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเด้งขาลอยปุ๊บนี่เจ้าเสือใหญ่นี่รออยู่แล้วครับเนี่ยครับไม่กล้าเด้งแล้วครับพอไม่กล้าเด้งกรรมการก็เลยต้องต้องแยก
โอ้ ขาลอยนี่แกรู้ตัวครับว่าลอยข้างไหนก็หักนะฮะหักหักไวมากครับโอ้ตั้งศอกกระแทก ตั้งศอกกระแทกคืนกันครับโอ้โหโดน โอ้ดอกนี้ศอกซ้ายของทางด้านราชศักดิ์ครับ กระแทกอีกครับ
อืมทำได้สวยเลยครับเนี่ยครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะครับ อ่าซ้อมมาเต็มเหนียวแล้วไม่มีเหตุแยกมาครับเดินต่อกับราชศักดิ์ครับ ออกซ้ายหน้าครับเจ้าเสือใหญ่ หมดยกที่สามครับ
ไทยนะครับเข่าลอยครับสลับเข่าลอยเข้าเสยเข้ากระโดงคางฮะ ยกสี่ครับเป็นยกที่ราชศักดิ์ก็ต้องเหยียบคันเร่งให้จมมิดอีกยกหนึ่งครับคล้องในตี นี่ฮะจังหวะพลิกเหลี่ยมเสียหลักลงลงไปครับเจ้าเสือใหญ่
เอาละครับได้ล้มบ้างแล้วนะครับเจ้าเสือใหญ่ครับ ราชศักดิ์พยายามเดินอัดต่อนะครับโอ้ยแข้งขวาครับเกี่ยวได้โอ้ยพยายามจะหน้าเตะสูงครับแต่ว่ามันโดนแขนโดนกาดซะก่อน
ใจคอราชศักดิ์ก็กาบโหดก้านคอเลยครับเมื่อกี้ฮะ มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่ฮะล็อกแขนสองข้างไว้เลยเจ้าเสือใหญ่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับ เหตุชกตั้งแต่ยังไม่ถึงร้อยปอนด์แล้วครับเจ้าเสือใหญ่แต่ตอนนี้วันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์แล้วครับ โครงสร้างสรีระโตวันโตคืนครับต่อยหมัดหนึ่งสองแต่ว่า ราชศักดิ์ติดเกียร์หน้าอย่างเดียวครับนี่ต่อยหมัด เอา เติมอาวุธไม่ทันครับ ต่อยครับ ต่อยได้ทีเดียวเจ้าเสือใหญ่บล็อกอีกแล้วครับ
โอ้ล็อกครับล็อกแล้วครับแหมพยายามจะยกด้วยครับ เจอเกมยากมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับเนี่ยครับพยายามจะสับศอกขวาครับ ใจน่ะสู้ครับแต่ว่าจังหวะจากคนเอาศอกขวาของราชศักดิ์ครับพยายามเต็มที่ครับ
ดูฮะ ฮุกซ้าย
เนี่ยครับคือเกมป้องกันเต็มรูปแบบครับ พอรับเหนียวเหนียวรับแน่นๆจังหวะจะเจาะคู่ต่อสู้ก็เจาะยากเหมือนกันราชศักดิ์เอาพักก่อนครับ สอนเดชพันธ์ด้วยครับ
ครับเรามาร่วมกัน อนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะมวยไทยกับปรมาจารย์ชูเกียรติเพชรครับพรุ่งนี้เวทีมวยมาตรฐาน ราชดำเนินครับ มาเปิดเกมเดินครับ โอ้ยมา ฟันศอกบวกครับโอ้แกมีอะไรที่สวยๆงามๆนี่เป็นศิลปะมวยไทยเหมือนกันนะฮะ
อุ้ย
บาทาลูกพักครับ
โดนฮุกซ้ายนะครับโดนฮุกซ้ายนะครับเจ้าเสือใหญ่ครับหมัดขวาตรงครับราชศักดิ์หมัดขวาคืนครับ
เอา ประมาท
มา
ประมาทไม่ได้นะคุณป๋อง โอ้ทำเป็นเล่นไปฮะ อ่าเกือบไปเหมือนกันครับเจ้าเสือใหญ่โดนลูก
ตอนนี้ต้องต้องเล็งที่ก้านคอโอ้จะกระโดดเข่าลอยสองชั้นโอ้ยแม่แข้งซ้ายมาอืมดูครับ
โอ้โห โอ้โหไป
อ่ากระโจนฤาษีบทยาครับ
ไปแต่ละท่าแต่ละดอกที่ออกมานี่ ของดีเลยครับให้ดูให้ชมครับ มวยไทยในยุคสมัยใหม่นี่ คุณป๋องไม่ค่อยมีใครกล้าเล่นนะไอ้ประเภทเข่าลอยหรือประเภทอะไรที่มันโชว์ศิลปะมวยไทยอะ
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเล่นแล้วมันกลัวพลาดนะครับพลาดแล้วมันเสียหายเยอะครับแต่ว่ายกเว้นไว้คนหนึ่งครับคนนี้ครับ
อ่า
กล้าเล่นกล้าออกกล้าทำครับแล้วก็จังหวะมันต้องพอดีพอเหมาะพอเจาะนะครับเนี่ยครับราชศักดิ์จะเอาคืนบ้างเหมือนกัน
ครับ อย่างน้อยแพ้ชนะก็ขอให้ได้ใจพี่น้องแฟนมวยที่ชมหน้าจอ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับ เสียงระฆังมาแล้วครับ อ่ะนี่น้ำใจครับสวิริตครับรุ่นน้องครับยี่สิบปีเจ้าเสือใหญ่ และรุ่นพี่ราชศักดิ์ครับวัยยี่สิบห้าปีครับ จากอำเภองาวจังหวัดลำปาง เก็บคะแนนทุกยกครับวัชรินทร์รัชนิพลชี้ขาดบนเวที เก็บทั้งสามคนแล้วครับรวมไปให้ทางด้านเทคนิคข้างล่างอาจารย์ธนงพุ่มพนิชครับ
และก็ผลการแข่งขันนะครับกรรมการชูมือไปที่ทางด้านของเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าเก้า ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับเดี๋ยวมาดูประมวลภาพไฮไลท์ทั้งสี่คู่ที่ผ่านมากันครับในช่วงต่อไปสักครู่กลับมา